กราบสวัสดีทุกท่าน ทั้งคนไทย คนลาว คนเขมร คนเวียดนาม คนมอญ คนรัฐฉาน คนพม่า ที่อาศัยอยู่ในราชอาณาจักรไทยทุกท่านครับผม วงการลูกหนังไทย ทั้ง ฟุตบอล ฟุตซอล ตกบัลลังก์อาเซียน ไปเป็นที่เรียบร้อย โดยไม่ต้องรอ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ ลงแข่งขันอาเซียนคัพ ผลงานทีมชาติไทยทุกชุด ในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียน เป็นคำตอบได้เป็นอย่างดี ฟุตบอลชายU17 รองแชมป์ แพ้จุดโทษออสเตรเลีย 8-9 เสมอในเวลา 1-1 ฟุตบอลชายU20 รองแชมป์ แพ้อินโด 0-1 ฟุตบอลชายจบอันดับ 3 อาเซียน ตกรอบ รองแพ้อินโดนีเซีย 1-5 ฟุตบอลหญิงรองแชมป์อาเซียน แพ้เวียดนาม 1-0 ตอกย้ำ ผลงานของฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ ที่เปิดบ้าน เสมอกับสปป.ลาว 1-1 ต้องยอมรับ ชาติในอาเซียน มีความพัฒนาในการพัฒนาวงการฟุตบอลของตัวเอง ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ ที่ทีมชาติของเขา ได้ประโยชน์สูงสุด ขณะที่ทีมชาติไทย ยังก้าวข้าม อาเซียนไม่ได้ เพราะยังหลงคิดว่าเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนมาโดยตลอด อีกทั้ง สมาคมกีฬาฟุตบอล ยังให้ความสำคัญไม่เท่ากัน ในแต่ละทีม โฟกัสหลักอยู่ที่ ฟุตบอลชาย ได้รับการดูแล เอาใจใส่เป็นหลัก ตัวอย่าง ฟุตบอลชายคัดเลือกบอลโลก 2026 ไปทั้งหมด 6 นัด รับอัดฉีดไปทั้งหมด 11 ล้านบาท ขณะที่ ฟุตบอลชายชุดใหญ่ ไปชิงแชมป์โลก 2024 ได้รับ โทษครับ ฟุตซอลชายชุดใหญ่ไปชิงแชมป์โลก 2024 ได้รับเงินอัดฉีดแค่ 2.5 ล้านบาท หลังผ่านเข้ารอบ 16 ทีม ส่วนทีมชุดเยาวชน หรือทีมหญิงไม่ต้องพูดถึง เอาแค่ที่ใกล้เคียงชุดใหญ่ อย่าง U23 มีโปรแกรมเตรียมไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียปี 2026 รอบคัดเลือก การหาทีมอุ่นเครื่องยังลำบาก สอดคล้องกับการพัฒนาระบบเยาวชน ไม่น่าเชื่อ ประเทศไทยเพิ่งมีลีกเยาวชนU23 เป็นครั้งแรก มีแค่ 8 สโมสร ขณะที่ไทยลีกมี 16 ทีม ขณะที่ฟุตบอลระดับเยาวชนในประเทศไทย เกณฑ์การแข่งขันไปคนละทิศละทาง โค้ชง้วน สุรชัย จตุรภัทรพงศ์ กุนซือบีจีปทุมยูไนเต็ด เคยให้สัมภาษณ์ว่า บีจีไม่ทำบอลเยาวชนเพราะว่าได้ไม่คุ้มเสีย อยากให้ยูธลีกกับกรมพละให้มันมีมาตรฐานไม่เปลี่ยนทุกปี บอลนักเรียนมัธยมกับมหาวิทยาลัยในประเทศญี่ปุ่นมีเกณฑ์ระบบที่ชัดเจน ทำอย่างยาวนานและจริงจัง ไม่เว้นแต่ฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็เจอปัญหา โปรแกรมฟุตบอลลีกทับซ้อนกับโปรแกรมทีมชาติเป็นมาอย่างยาวนาน ทำให้อาเซียนคัพ 2024 ครั้งนี้ เปรียบเสมือนเป็นรายการกู้หน้าให้กับสมาคมฟุตบอลไทย จากเดิมที่หวังป้องกันแชมป์ ตอนนี้ต้องโฟกัสการผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศให้ได้ โปรแกรมทีมชาติไทยในอาเซียนคัพ 2024 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี หรือทางออนไลน์ไทยรัฐสปอร์ต วันที่ 8 ธันวา เยือนติมอร์เลสเต เวลา 20 นาฬิกา วันที่ 14 ธันวา เปิดบ้านรับมาเลเซีย เวลา 20 นาฬิกา 17 ธันวา เยือนสิงคโปร์ เวลา 19:30 น.วันที่ 20 ธันวา เปิดบ้านรับกัมพูชา เวลา 20 นาฬิกาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตามช่อง I Sport ด้วยครับ และขอขอบคุณบทความจากไทยรัฐสปอร์ตครับ